คนที่ออกจากชีวิตคุณตอนนี้เขาเป็นอย่างไร เขารู้สึกยังไงกับคุณอยู่นะครับ ก่อนอื่นเลยครูกันขอให้ทุกคนนะครับ ตั้งจิตให้เป็นสมาธิ ส่งกระแสจิตมาที่ไพ่สำรับนี้นะครับ ครูกันจะทำการตรวจดูทั้งหมด ห้า ใบนะครับสำหรับคนที่จากคุณไปเขารู้สึกยังไงกับคุณอยู่นะครับ ไม่ใช่ความบังเอิญนะครับ หากคุณผ่านมาเจอคลิปนี้ แล้วมีคนรักที่จากคุณไปนะครับ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลไหนก็ตามนะครับ จะเป็นความรักที่มีมือที่สามมาแย่งไปนะครับ หรือยังไงขอให้ออกมาตรงนะครับ ตามที่เกิดขึ้นในสิ่งที่เขานะครับ รู้สึกยังไงกับกับคุณอยู่ณตอนนี้นะครับ ตอนนี้ไพ่อยู่ในมือของคุณทั้งหมด ห้า ใบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอให้คุณกดแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อเปิดเส้นทางแห่งความรัก ความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของคุณเองครับ มาตรวจดูในเรื่องแรกนะครับว่าคนรักที่จากคุณไปเนี่ยนะครับ เขารู้สึกยังไงกับคุณอยู่ณตอนนี้นะครับ โอ้นะครับ เขาวิตกกังวล เขาเครียดมากเลยนะครับ กับการที่เขาจากคุณไปในครั้งนี้นะครับ อาจจะโดนแย่งไปนะครับ หรืออาจจะเป็นความที่เขารู้สึกผิดไปแล้วนะครับ กับความรักที่เขาต้องจากคุณมานะครับ ที่มีมือที่สามมาแย่งความรักในครั้งนี้ไป บอกเลยว่าเขาเกิดความรู้สึกเครียด เกิดความรู้สึกกังวลนะครับ กับความรักที่เขาทำผิดกับคุณนะครับ บอกเลยว่าเขาเครียด เขาวิตกกังวลมากเลยนะครับสำหรับการจากไปในครั้งนี้นะครับ ต่อมานะครับ โอ้ นะครับไพ่แห่งความผิดหวังครับ บอกเลยว่าการที่เขาจากคุณไปในครั้งนี้ เขาอาจจะคิดว่าความรักครั้งใหม่ที่มีเข้ามาในชีวิตเขา มือที่สามที่มีเข้ามาในชีวิตเขาอาจจะเป็นความรักที่ดีที่เหมาะสม แต่ตอนนี้เขาคิดผิดแล้วครับ เขารู้สึกผิด เขารู้สึกเสียใจมากเลยนะครับ กับการที่จากคุณไป กับการที่คุณปล่อยให้คุณเจอความผิดหวัง เจอความทุกข์ความระทม บอกเลยว่าเขารู้สึกผิด เขารู้สึกเสียใจมากๆเลยนะครับ ณ ตอนนี้ บอกเลยว่าแต่สิ่งที่ครูกันมองเห็นนะ ต้องบอกเลยว่าความรักที่เขามีให้แก่มือที่สามนะครับ มันเริ่มจะลดน้อยลงไปแล้วนะครับ หลังจากที่เขาได้รู้สึกว่าเขารู้สึกผิด เขารู้สึกเสียใจที่ทำให้คุณผิดหวังกับความรักในครั้งนี้ ที่เขาเป็นคนทำมันขึ้นมา มาตรวจดูไพ่ใบต่อมานะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ โอ้ เขาอยากกลับมาหาคุณมากเลยนะนะครับ เขาอยากกลับมาหาคุณมากๆเลยนะครับ เขารู้สึกผิด เขารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ที่เขาได้ปล่อยให้คุณต้องเผชิญกับปัญหาอยู่เพียงคนเดียว ที่ครูกันเห็น เขาอยากกลับมาหาคุณนะ ตอนนี้เขาได้รับรู้แล้วว่าสิ่งที่เขาทำคือสิ่งที่ผิดพลาด เขารู้สึกเสียใจครับ และตอนนี้เขาอยากกลับมาหาคุณมากๆเลยนะครับ ว้าว นะครับ มาตรวจดูไพ่ใบต่อมานะครับ ในใบที่สี่นะ โอ้นะครับ แต่ดูเหมือนกับว่า คนที่เป็นมือที่สามเนี่ยนะครับ จะรู้แล้วนะครับว่าผู้ชายคนนี้นะครับ หรือคนคนนี้นะครับที่ออกจากชีวิตคุณเนี่ยนะครับ เขาเริ่มจะเปลี่ยนไป ความรักจืดจาง คนคนนี้ทำทุกวิถีทางให้ได้คนของคุณอยู่ในชีวิตเขาครับ บอกเลยว่าคนคนนี้อันตรายมากเลยนะครับ ไว้วางใจไม่ได้เลย ไม่ได้ด้วยเล่ห์เขาก็จะเอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์เขาก็จะเอาด้วยคาถา บอกเลยว่าเขากำลังทำบางสิ่งบางอย่าง หรือกำลังทำอะไรอยู่เพื่อให้คนของคุณไม่ไปจากเขา ให้คนของคุณอยู่ในชีวิตของเขาอยู่นะครับ ที่ครูกันเห็นนะนะครับ ว้าวนะครับ มาตรวจดูนะนะครับ ในใบสุดท้ายนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ โอ้นะครับ ต่อให้คนคนนี้นะครับ ต่อให้มือที่สามจะทำอะไรกับคนที่คุณรักก็ตาม โปรดรู้ไว้เลยนะครับว่าทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ ขอให้คุณจงตั้งจิตตั้งใจให้ดีนะครับ แผ่บุญกุศลสวดมนต์ไปให้เขาด้วยนะครับ เพราะสิ่งที่ครูกันเห็นเหมือนคนคนนี้กำลังทำอะไรบางอย่าง เพื่อดลจิตดลใจคนรักของคุณให้อยู่กับเขาอยู่นะครับ แต่ผลสุดท้ายแล้วนะครับ คนของคุณก็คือคนของคุณครับ เขาจะกลับมาหาคุณนะ ครูกันยืนยันได้เลยนะครับ เพราะในตอนนี้เขาก็อยากกลับมาหาคุณอย่างเต็มที่แล้วนะครับ เขารู้สึกผิดรู้สึกเสียใจนะ กับการที่เขาต้องทิ้งให้คุณต้องเผชิญกับปัญหาอยู่เพียงคนเดียว ที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจอยู่เพียงคนเดียว บอกเลยว่าเขาอยากกลับมาหาคุณมากๆเลยนะนะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่คุณนะครับว่าจะรับหรือไม่นะครับ กับความรักในครั้งนี้หากเขากลับมาพร้อมความรู้สึกผิดในครั้งนี้นะครับ หากน้อมรับนะครับ ความรักความสุขความสมหวังในครั้งนี้ กดแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับ และพิมพ์สาธุเข้ามาครูกันขอให้คุณมีความรักที่มีความสุขความสมหวังต่อจากนี้ไป ใครที่กดแชร์แล้วครูกันขอให้คุณพบเจอแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิต ความรักที่มีความสุขความสมหวังให้เข้ามาแก่ชีวิตของคุณเองนะครับ ส่วนใครนะครับที่ต้องการปรึกษาปัญหาแบบส่วนตัว หรือต้องการดูแบบส่วนตัวแบบเฉพาะเจาะจงกับครูกันนะครับ ที่ไม่สามารถพูดหรือบอกหรือระบายกับใครได้ครูกันพร้อมจะเป็นที่ปรึกษาและผู้รับฟังที่ดีให้ พร้อมช่วยคุณหาคำตอบหาทางออกของปัญหานี้นะครับ สามารถจองคิว แอดไลน์ แอท เค อาร์ ยู จี ยู เอ็น ทักเข้ามาจองคิวกับแอดมินได้เลยนะครับ ไว้เจอกันนะครับ